สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Bangnaautoglass สาขาวงเวียนใหญ่นะคะ วันนี้เราจะพามาชมผลงานการขัดไฟหน้าของรถ Honda Accord นะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะเราก็อยู่กับตัวโคมไฟหน้าของรถ Accord แล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าตัวสภาพโคมไฟหน้านะคะ ก็จะมีสภาพเหมือนขุ่นมัวนะคะ ก็คืออาจจะเกิดจากการใช้งานที่ตากแดดตากฝนบ่อยนะคะ ก็จะมีการขุ่นมัวมีการเหลือง ตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องปกตินะคะ ของรถที่เราใช้งานกันทั่วไปนะคะ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเราพาไปดูขั้นตอนการขัดกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำการขัดปรับสภาพโคมไฟหน้าอยู่นะคะ ซึ่งรถแต่ละรุ่นนะคะ ก็จะมีตัวโคมที่มาต่างกันความหนา แล้วก็เรื่องของเทคนิคเนี่ยค่ะ ช่างก็จะใช้แตกต่างกันขึ้นอยู่กับรถนั้นๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยปรับสภาพตัวโคมให้ใสขึ้นได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการปรับสภาพโคมไฟหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวโคมนะคะ มีความสว่างใสเหมือนใหม่เลยนะคะ ตรงนี้เราก็รับประกันให้นานถึง 1 ปีเลยทีเดียวค่ะสำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะคะ หรือว่ามีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติม สามารถทักเข้ามาถามได้ที่ LINE แอดข้างล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ